สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูต้นกล้าผักสลัดนะครับ นี่ก็อายุได้อยู่ 2 วันพอดีเลยนะครับ ส่วน วันนี้ก็วันที่ 3 นะครับ เพิ่งได้แดด ประมาณ 1 วันเต็มๆนะครับ เมื่อได้แสงปุ๊บเขาก็จะ เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ก็เราจะไว้ ให้โดนแสงแดดรำไรประมาณ 3 วันนะครับ เราก็จะ เอนหาแสงแล้วก็ ขยายใบให้กว้างขึ้นนะครับ ให้อยู่ในแดดรำไรนะครับ อย่าให้โดนแสงเต็มๆนะครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
นี่คือวันที่ 5 แล้วนะครับ
วันนี้พามาดูผักสลัดอายุ 5 วันนะครับ จากการหว่านเมล็ดนะ อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับ ก็สังเกตได้ง่ายๆ คือเมล็ดเขาจะเป็นสีขาวนะครับ จะเป็นสีขาวประมาณนี้ ส่วนใหญ่แล้วสีเขียวจะเป็นเมล็ดสีขาว สีแดงจะออกเป็นเมล็ดสีดำนะครับ ส่วนใหญ่นะ แต่ บางพันธุ์ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน เช่นพันธุ์นี้ เป็น Red Rabbit Red Rabbit เป็น พันธุ์ผสมนะครับ สีเขาก็จะออกเป็น สีเขียวปลายแดงนะครับ ปลายออกสีแดงชมพูนิดหน่อย นะครับ ถ้าโดนแดดเยอะๆ แสงเยอะๆ เขาก็จะกลายเป็นสี แดงเข้มนะครับ แต่ตรงกลางก็จะเป็นสีเขียว นี้พามาดูให้สังเกตดูว่าต้นกล้าเขาจะเอียงนะครับ เห็นไหมครับ ต้นกล้าเอียงนี่เกิดจากอะไร เกิดจาก ผม เอาวางไว้ในร่มนะครับ แล้วก็ ไม่มีแสงนะ ตอนเย็นมาเขาจะโดนแสง คือเขาจะเอียงไปทางแสงที่เขาโดนตอนเย็นๆนะครับ อย่างฝั่งนี้ ตอนเย็น พระอาทิตย์ตกแสงเขาส่องมาทางนี้ ต้นเขาก็จะเอียงนะครับ แรกๆผมหว่านไว้ ผมเอาไว้ในร่มเลยแหละ แล้วก็ทีนี้ 2 วันแรก เขาไม่ได้แสงเขาก็จะยืดนะครับลำต้นเขาก็จะยืดขึ้นมา อย่างนี้นะครับ ยืดเสร็จแล้วผมก็พามาโดนแสงนิดหน่อย เขาก็จะเริ่มแตกใบนะครับ แตกใบพร้อมกับการสลัดเมล็ดออกนะครับ เมล็ดเขาก็จะออกไป แล้วก็ เริ่มจะกางใบรับแสงนะอีกประมาณ3วันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่ง การรดน้ำผมรดน้ำแค่2วันนะครับวันแรกที่เราหว่านเมล็ด แล้วก็ วันที่3ที่เราเอาโดนแดดนะครับ ไม่ให้หมายถึงว่าไม่ให้โดนแดดตรงๆนะหมายถึงว่าโดนแสงลำไรนะครับ ให้เขาโดนแสงแล้วก็เขาก็จะพร้อมสังเคราะห์แสง ให้ ต้นเขาเขียวแล้วก็ ทำให้ต้นเขาแข็งแรงขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น กรีนโอ๊กนะครับกรีนโอ๊กคือต้นเขาจะสั้นอยู่แล้วนะลำต้นเขาจะเล็ก สั้นนะครับ ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ อีกอย่างคืออายุเขาจะช้ากว่า กรีนโอ๊กประมาณ5วันนะครับ แต่อันนี้คือผมหว่านพร้อมกันมันก็จะสั้นกว่านิดหน่อยแล้วก็โดนแสงเขาก็จะ ขยายใบนะครับ ก็การให้น้ำดินเขาก็จะไม่แฉะนะครับห้ามแฉะเลยนะครับ ถ้าแฉะเขาก็จะเน่านะครับ อย่างเช่นต้นนี้ที่เราหว่านเพราะว่า เราจะได้คัดต้นนะครับต้นที่ไม่แข็งแรงนะครับอันนี้คือไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ ประมาณ 80% ได้นะ ต้นสมบูรณ์ 80 แล้วก็ต้นที่ไม่สมบูรณ์ก็นิดหน่อย คือข้อดีของการคัดแล้วก็มาปลูกนะครับ หว่านเสร็จแล้วก็มาปลูก เราจะได้เลือกต้นที่แข็งแรงสมบูรณ์ลงไปปลูกนะครับ อันนี้ก็ เพาะเหมือนเดิมนะครับ วางต้นกล้าเสร็จแล้วก็เอาไม้มาแต้มนะครับ วิธีการแต้มก็ ใช้ไม้นะครับ เขี่ยมาก่อน เขี่ยแล้วก็กดอย่างนี้เลยจึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารดน้ำแล้วเขาก็จะ ยืดตั้งต้นตั้งตัวหาแสงเองนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับ ใครทำบ่อยๆก็จะเร็วนะ แต่ถ้าทำสองมือก็จะใช้มือหนึ่งประคองแล้วก็อีกมือหนึ่งก็ ใช้ไม้กดอย่างนี้นะ นี่ ก็ส่วนใหญ่ผมใช้ถาด100หลุมนะ104หลุมนะครับ ได้104หลุมพอดี ก็จะพอดีนะว่าเวลาเราเพาะเสร็จก็ประมาณอายุ15วันนะพอดีเลยในถาดนี้แต่ถ้าเกินเป็น20วันก็ได้นะเพราะว่าธาตุอาหารที่อยู่ใน ฟิชมอสหรือว่าดินเพาะเนี่ย เขายังอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าต้นไม่โตเลยนะเกิน20วันก็ต้องรีบลงนะครับ ไม่งั้นเขาจะแคะแก่นนะ ต้นก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำ เพื่อนๆที่ทำผักสลัดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผม ทำ ไป 2-3 รอบแล้วเมล็ดเขา เรียกว่าอะไรอ่ะมันแฉะเกินแล้วก็เขาก็จะเน่านะ มันเน่าไป2รุ่นแล้ว รุ่นนี้ก็ปรับปรุงได้แล้วเพราะว่า พยายามควบคุมน้ำไม่ให้น้ำเยอะ เพราะว่าผมเมื่อก่อนผมเอา ต้นกล้านี่แหละไปวาง ที่เพาะนะครับแต่หลังคาผมมันจะเป็นมุ้ง เมลอนนะครับน้ำสามารถทะลุได้ ซึ่งน้ำเขาเยอะเกินเขาก็ทำให้รากของผักสลัดเน่านะครับ ก็เพาะไม่ขึ้นรากก็จะขาดหมดเลยนะมันเน่า แต่นี่คือดู เดี๋ยวสมบูรณ์ดีนะครับอันนี้ถือว่าสมบูรณ์ดี